เรื่องน้องหยกอายุ สิบห้า ปี ปีนรั้วโรงเรียนเข้าไปเรียนหนังสือ หลายคนมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับ ผมก็ขออนุญาตมามองต่างมุมบ้าง เพื่อสังคมอุดมปัญญานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองการเมืองโดยตรง แต่ว่าน้องหยกคนนี้เนี่ยนะครับ อายุ สิบสี่ ปี ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ถูกข้อหามหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ดังนั้นบางท่านอาจจะรู้สึกไม่ชอบเขาก็ได้ เพราะว่าเขาถูกคดีอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วศาลก็สั่งปล่อยตัวนะครับ และถ้าศาลไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด เราต้องทำใจนะครับว่าเราต้องเห็นว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะยังไม่มีการพิพากษาใดๆ อันนี้ต้องคิดให้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาไม่แต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียนแถมย้อมผมอีกต่างหาก อย่างนี้เหมาะสมไหมนะครับ ทีนี้โรงเรียนก็เลยตอบโต้นะครับ ถือเป็นการตอบโต้แล้วกันนะครับ ด้วยการบอกว่า เออเขาก็ไม่ได้ เอ่อเอาผู้ปกครองมารายงานตัวตามกำหนด ดังนั้นก็หมดสภาพนักศึกษานักเรียนนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หนึ่งเขาจ่ายค่าเทอมนะ <laughs> สองเนี่ยก็ก็เรียนมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มา สองสามสัปดาห์ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ จะบอกว่าเขาไม่มีสภาพมันคงจะฟังดูแล้วมันทำแม่งทำแม่งหน่อย การลบชื่อเขาออกไปอย่างนี้นี่เป็นความรุนแรงมากกว่าการปีนรั้วไหมครับ นะในแง่หนึ่งแหละจะต้องช่วยกันคิดนะครับ ทีนี้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งชุดนักเรียนเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะในทางสากลเนี่ยก็จะถกกันเหมือนกันนะครับ ว่าการใส่ชุดนักเรียนเนี่ยมันแสดงว่ามันปลอดภัยนะโจรอาจจะเห็นแล้วอาจจะเมตตาก็ได้นะครับ ไม่ทำนักเรียนอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าในแง่หนึ่งมันจริงหรือไม่นะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นใส่ชุดช่างกลอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะยิ่งไม่ปลอดภัยก็ได้ มีบางคนบอกเหมือนกันนะครับ ว่าการใส่ชุดนักเรียนเนี่ยทำให้นักเรียนตั้งใจเรียน แต่ถ้าให้สั่งแต่งไพรเวทเนี่ยครับอาจจะแข่งขันกันแต่งกันใหญ่เลย แต่ในแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับ การแต่งไพรเวทนั้นเนี่ยครับ มันคงไม่ได้โชว์หรูอะไรได้เท่าไหร่นะครับนะทุกวันนี้แต่งชุดนักเรียนโชว์หรูได้มากกว่าเยอะอยู่แล้ว เช่นนาฬิกาเรือนละเป็นล้านก็ใส่มาได้นะหรือว่าเครื่องแต่งกายอื่นๆ หรือกระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่โชว์กันที่เฉพาะเครื่องแต่งกายนะครับ และการที่เราจะแต่งกายอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็ไม่ได้แสดงว่าเราเรียนหนังสือได้ดีกว่า ถ้าเกิดเราแต่งชุดนักเรียนใช่ไหมครับ อันนี้ไม่มีข้อพิสูจน์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งบางคนก็บอกว่านักเรียนเนี่ยมีเสรีภาพอยู่แล้ว แต่การที่ในทางตรงกันข้ามนะครับ การที่เราไม่ให้เขาเลือกแต่งชุดได้ตามสบายเนี่ยนะมันอาจจะไม่ใช่เป็นการแสดงถึงว่าเขามีเสรีภาพนะครับ หรือว่าเลือกแต่งไม่ได้ คือเขาบังคับผู้อื่นไม่ได้ แต่เขาน่าจะใส่ชุดของเขาเองได้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นความประหยัดด้วยนะครับ ไม่ไปซื้อชุดนักเรียนนักศึกษาอะไรมากมาย ทีนี้มีบางท่านก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าอันนี้เป็นกฎของโรงเรียนนะโรงเรียนก็ควรจะ มีกฎตามนี้ ถ้าไม่นั้นก็ไปเรียนกศนสินะครับ การศึกษานอกโรงเรียนอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับ แต่ว่า กฎต่างๆในโรงเรียนเนี่ยครับก็รอการเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกันนะครับ สมัยหนึ่งนะในประเทศประชาธิปไตยที่เป็นการเลือกตั้งเนี่ยผู้หญิงเลือกตั้งไม่ได้นะครับ เลือกได้เฉพาะผู้ชาย เห็นไหมครับ นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีผู้หญิงออกมาเรียกร้องนะก็คงยังเลือกเป็นผู้ชายเลือกกันเองจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ หรือสมัยก่อนเนี่ย ทาสก็เลือกไม่ได้นะครับ หรือว่าชนพื้นเมืองพวกอินเดียแดงอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ถูกไล่ล่า ออกจากแผ่นดินไม่ได้เคารพสิทธิ์ของเขาเลยอย่างนี้เป็นต้น แต่ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลง นะเพราะว่ามีความมีอารยธรรมมากขึ้น ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าให้นักเรียนเนี่ยลงประชามติกันว่าจะให้แต่งชุดนักเรียน หรือว่าแต่งชุดธรรมดามาโรงเรียนเนี่ยครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่ลงมติแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่เอาชุดนักเรียนก็ได้ แต่ที่ผ่านมาเราคงไม่มีการลงมติแบบนั้นเนี่ยครับเพราะว่า ฝ่ายผู้ปกครองหรือโรงเรียนเนี่ยอาจจะชนะ เพราะว่ามีลงคะแนนโดยฝ่ายผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งฝ่ายครูกลุ่มหนึ่งและก็ฝ่ายนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะถ้าแยกเป็นสามกลุ่มอย่างนี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็ต้องแพ้แน่นอนเป็นต้น นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะค่อยๆคิดและเห็นแก่การศึกษานะครับอย่าไปเคร่งครัดจนเกินไปนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการใส่ร้ายไปหรือว่าใส่อารมณ์จนเกินไปคงไม่ดีนะครับอย่างเช่นเรื่องของแม่ของน้องหยกคนนี้เนี่ยนะครับมีบางคนอ้างตัวว่าเป็นแม่ออกมาเตือนแต่จริงๆไม่ใช่แม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับบางทีเราเสพข่าวเนี่ยก็ต้องไตร่ตรองให้ดีด้วยครับจะได้ไม่ตกเป็น เครื่องมือของใครนะครับ